ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสุขุสุขคนครับสำหรับแรงวันที่ 13 มกราคม 2565 ครับ
ก็
คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่นน้ำอาจารย์ออกครับมื้อนี้ เพิ่นว่ามา จ้าออกครับมื้อนี้เพิ่นว่ามาถ่ายควายเพิ่นแน่เพิ่นซื้อมาใหม่เด้อครับนี่ ควาย3ตัวเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง งวยลูกคืองามแต่ออก
งามครับพี่น้องครับ
งามบ่
งามครับ
งามครับสูงเท่าไหร่ครับควายนี่
เดี๋ยว18ครับ
138นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจกำลังหามองหาควายนะครับมานมดีเนาะลูกมัน ลูกตัวไหนครับนี่
เป็นเงินครับ
เพชรเชียงยืนนะครับอาจารย์ออกว่า นี่ครับเอา พาพี่พาน้องเบิ้งรอบๆตัวกันนะครับเด้อเบิ้งลูกปานหมูเด้อครับนี่ นี่ครับ ลูกดีอยู่นะครับเพชรเชียงยืนน้ำนมก็ดีนะครับพุ่นน้ำนมแม่ก็ดีนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นตินี่
ครับ
ลูกสาวอีกนะครับเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับนี่
1,500ครับ
150,000นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมาได้นะครับเด้อ ติดต่อเบอร์ไหนครับ
063
06 063เอา
014
014
995
995
ให้เจ้าครับ
จ้าออกนะครับถือบ่ละเบอร์จะควัง
ถือครับ
ถือนะครับเด้อแม่นบ่น้อบาทนี่ติดผู้ใดน้อบานเบอร์เอาครับผู้ใดสนใจติดต่อมาทางช่อง MK ชาแนล ก็ได้เด้อครับเด้อ0643231619ครับ0643231619เด้อครับ นี่ครับ
ลูกแม่ติด
แยกก็แยกมันมาพอ แยกก็แยกนะครับเพิ่นจะขายไป3ตัวพุ่นละครับ150,000
จ้าออกขายเองวันนี้
จ้าออกเพิ่นสิขายเองนะครับกล้วยเพิ่นไปหาเงินมาได้เพิ่นเลยซื้อว่าสิมาต่อทุนนะครับนี่เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดอยากได้ ติดต่อ
สวัสดีครับ
จ้าออกได้นะครับเด้อหรือติดต่อมาทางช่อง MK ชาแนล ครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อผู้ใดซื้อกล้วยนะครับน้ำจ่าออกทางช่องสิแถมเสียอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ